ตอนนี้ก็ได้ลงเรือ เทศบาล ซึ่งจัดเตรียมไว้ ก็กำลังจะ มุ่งหน้าไปยังบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน ก็เป็นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ ซึ่ง วันนี้อาตมาก็มี รายการที่จะ ออกไปช่วยเหลือ ประชาชนผู้เดือดร้อน ในโครงการ ปันน้ำใจ ซึ่งจะเดินทางไปที่อำเภอบางซ้าย ซึ่งมี ผู้ป่วยติดเตียงอยู่2เคสด้วยกัน2เรื่องด้วยกัน แต่ว่า ตอนนี้ก็มี ภัยพิบัติน้ำท่วม ภัยพิบัติน้ำท่วมอยู่ ก็ ต้องลำบากในการเดินทางก็กำลังติดต่อ เทศบาลเพื่อขอใช้เรือในการเดินทางไป แจกของในวันนี้ อีกสักครู่หนึ่ง นะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป แจกของกัน นั้นเดี๋ยวเราไป ดูสิ่งของก่อนไปนี่ก็เป็นสิ่งของ ที่เราเตรียมไว้ นะที่จะได้ ไปแจก ผู้ยากไร้วันนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ อำเภอบางซ้าย นะก็เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ก็เตรียมไว้ เอาละก็คงพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ ช่วยกันลำเลียงขึ้นรถ มาช่วยกัน วันนี้ก็เป็นทีมงานปันน้ำใจ ก็กำลัง ขนสิ่งของทั้งหมด วันนี้ลำบากหน่อยเพราะว่าต้องลงเรือ ตอนนี้ก็ช่วยกัน อันนี้ก็ช่วยกันนำ ลำเลียงสิ่งของขึ้น
ที่นอนที่นอน
วันนั้นที่บางโพเขาแจก
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
สำหรับวันนี้เราก็จะไป เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยพิการ ซึ่งอยู่ในท้องที่ อำเภอบางซ้าย2 ราย ซึ่งเป็นบ้านที่ มีน้ำท่วมเยอะ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปด้วยรถและถึงบ้านได้
แล้วติดต่อประสานงานกับใครไปครับ
ประสานงานกับทางเทศบาลบางซ้ายว่าจะได้เรือ2 ลำ ที่จะพาใส่ของและก็พาพวกเราไป
อ๋อ
นะครับในเบื้องต้นตรงนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจะเดินทางครับ
ครับโอเค
ลงมาในน้ำหน่อยมาน้ำนั่งลง
มันแบบแต่คงไม่มีใครยกนะ ตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้ว ช่วยกันขนของ ตอนนี้ก็ลำเลียงสิ่งของลงเรือ อ๋อเรือสองลำเหรอ ได้ครับ อ๋อได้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  ได้ได้
นี่เดี๋ยวมันนั่นเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยว ขอลมก่อน อันนี้ต้อง ลมก่อน เล็กอีกหน่อยหนึ่ง
มีมะขามเทศป่ะไม่มีนะ
ตอนนี้ก็ได้ลงเรือ เทศบาล ซึ่งจัดเตรียมไว้ ก็กำลังจะ มุ่งหน้าไปยังบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง
อันนี้ก็ใกล้ที่จะถึงบ้านหลังที่1นะครับบ้านในกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะมา